สมองคือขุมพลังที่ช่วยขับเคลื่อนความคิดและวิเคราะห์ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆมากมาย สมองที่สั่งสมประสบการณ์จึงเปี่ยมไปด้วยความเชี่ยวชาญ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเล็งเห็นคุณค่าของผู้เกษียณอายุที่มากไปด้วยประสบการณ์และยังมีแรงกายแรงใจช่วยแนะนำคนรุ่นหลังเพื่อเพิ่มพลังในการพัฒนาประเทศดังที่มีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2543 ความว่า
ความจริง 60 แล้ว ถึงแม้จะเป็นเวลาที่สมควรที่จะให้ผู้ที่มีอายุน้อย เข้ามาได้ทำหน้าที่ของเขาบ้าง มีโอกาสทำหน้าที่ เราก็ยังเป็นกองหนุนที่คอยปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง เรียกว่า เบรนแบงค์ ธนาคารมันสมอง
แนวคิดดังกล่าวสอดคล้องกับสังคมและวัฒนธรรมไทยที่ให้ความเคารพนับถือและยกย่องเชิดชูผู้อาวุโส และสอดรับกับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคต ดังนั้นเพื่อสนองพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคณะรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ทำหน้าที่เป็นหน่วยทะเบียนกลางในการรวบรวมและจัดทำระบบฐานข้อมูลผู้ทรงคุณวุฒิที่เกษียณอายุแล้วทั้งจากภาครัฐเอกชนและผู้ทรงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆรวมทั้งเป็นตัวกลางในการประสานเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆในการทำงานร่วมกับวุฒิอาสาธนาคารสมอง
ขณะนี้ก็มีวุฒิอาสาประมาณ 4,000 คนใน 21 สาขาวิชาชีพนะครับ บทบาทหน้าที่สำคัญของวุฒิอาสาก็เป็นการนำความรู้ ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ มาช่วยหน่วยงานต่างๆมีการทำงานเป็นเครือข่าย ไม่เป็นการทำงานซ้ำซ้อนหรือเป็นการทำงานแทนหน่วยงานนั้น แล้วก็ไม่มีกรอบระยะเวลาการทำงานที่จำกัดครับ
เพื่อให้การดำเนินงานธนาคารสมองบรรลุตามวัตถุประสงค์ สสช.จึงได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการอำนวยการธนาคารสมองขึ้นเพื่อกำหนดกรอบนโยบายและแนวทางการทำงานให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีพระท่านองคมนตรีพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์เป็นประธานที่ปรึกษาและนายไพโรจน์สุจินดาเป็นประธานอนุกรรมการ
ลักษณะของการทำงานของวุฒิอาสาธนาคารสมองก็ พูดง่ายๆคือสามารถดำเนินการได้ทั้งในระดับ ปัจเจกหรือก็ในรายบุคคล โดยเป็นการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ ต่างๆตามคำขอของชุมชน องค์กรและหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับองค์กรในระดับท้องถิ่น แล้วก็ทำงานทั้งในระดับแบบรวมกลุ่มนะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนงานอาสาสมัครในพื้นที่ ด้วยการเชื่อมโยงประสานกันเป็นเครือข่าย ทั้งนี้ก็รวมทั้งการขับเคลื่อนงานในเชิงประเด็น ตาม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งในด้าน สุขภาพสิ่งแวดล้อมการศึกษาและวัฒนธรรมเหล่านี้เป็นต้นครับ
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและมูลนิธิพัฒนาไทยได้ปรับการขับเคลื่อนงานธนาคารสมองไปสู่การดำเนินงานในเชิงยุทธศาสตร์แบบองค์รวมและยึดโยงกับพื้นที่โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติด้วยการระเบิดจากข้างในเพื่อให้เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา การส่งเสริมบทบาทวุฒิอาสาผ่านกระบวนการแผนชุมชนด้วยการสนับสนุนกิจกรรมที่แก้ปัญหาได้ตามความต้องการในพื้นที่อย่างยั่งยืนรวมทั้งเชื่อมโยงนโยบายรัฐบาลการสร้างความเป็นธรรมโดยร่วมขับเคลื่อนเครือข่ายยุติธรรมชุมชนการสร้างเครือข่ายการทำงานของวุฒิอาสาหน่วยงานและชุมชนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บทบาทองค์ความรู้และผลงานของวุฒิอาสาผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาวุฒิอาสาธนาคารสมองได้ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศผ่านโครงการต่างๆ ด้วยความห่วงใยว่าเยาวชนอาจขาดสำนึกความเป็นไทยวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดเพชรบุรีได้ร่วมกับศูนย์ราชการและผู้นำท้องถิ่นจัดโครงการเยาวชนสืบค้นภูมิปัญญาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในรูปสารานุกรมโดยได้รับความร่วมมือจากครูในการให้เทคนิคการสืบค้นจากผู้นำท้องถิ่นในการประสานงานให้ความช่วยเหลือและจากผู้สูงอายุที่เป็นแหล่งภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านและป้องกันไม่ให้องค์ความรู้สูญหาย วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดนครราชสีมาได้รวมกลุ่มกันทำงานแบบเชิงรุกตามความถนัดและความเชี่ยวชาญผ่านแผนชุมชนเน้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ทำให้ประชาชนชุมชนได้ทราบปัญหาความต้องการและศักยภาพของตนเอง ส่งผลให้การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเป็นลำดับ วุฒิอาสาธนาคารสมองยังได้มีการรวมกลุ่มขับเคลื่อนงานในเชิงประเด็นด้านสุขภาพมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติให้มีสุขภาพแข็งแรง จึงร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินโครงการพัฒนาเด็กไทยให้เต็มศักยภาพ ด้วยอาหารและโภชนาการเพื่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านอาหารและโภชนาการได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของงานโภชนาการและสุขาภิบาลอาหารโดยดำเนินการในโรงเรียนนำร่อง 97 แห่ง 7 พื้นที่ 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังมีการรวมกลุ่มวุฒิอาสาด้านการศึกษาและวัฒนธรรม มีการประสานกับหน่วยงานด้านการศึกษารวมทั้งการเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นในการกำหนดประเด็นและขับเคลื่อนงาน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
ผมเห็นว่าในวัยจากที่ผมเกษียณอายุราชการมาแล้วเนี่ย ยังพอที่จะทำงาน รับใช้สังคมได้ และข้อสำคัญ ป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับซึ่งเรามาทำงานตรงนี้จะต้องร่วมคิดร่วมทำกับคณะกรรมการหลายๆคน
ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ในพลังของจิตอาสาธนาคารสมอง วันนี้ วุฒิอาสาธนาคารสมองทั่วถิ่นแดนไทยยังคงเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงาน จะนำพาความสมบูรณ์พูนสุขมาสู่วิถีชีวิตพอเพียงและถ่ายทอดประสบการณ์อันทรงคุณค่าสู่ลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระเมตตาและห่วงใยพระสกนิกรของพระองค์ตลอดมา